ดวงของชาว ราศีธนู ท่านมีเกณฑ์ได้ โชคลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับ ลางสังหรณ์ท่านจะดีนะครับคิดการใด นะครับจะลงทุนเรื่องของการเงินใดๆไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภลาภลอยทำนายว่าท่านมีเกณฑ์จะสมหวังโดยเฉพาะถ้าเกิดท่านคิดวางแผนเรื่องของการเงินก้อนใหญ่อะไรเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไม่ว่าจะเป็นโชคลาภลาภลอยต่างๆทำนายว่าท่านมีเกณฑ์จะสมหวังการเงินก้อนใหญ่ ที่ท่านคิดเอาไว้นะครับนะ ใครที่คาดหวังนะครับการเงินที่เป็นก้อนใหญ่ๆนะครับหลักแสนหลักล้านหลัก10ล้านท่านมีเกณฑ์ที่อยากจะได้ใครที่จะไปออกปากเรื่องการเงินต่างๆนะครับทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้นะครับการเงินที่เล็งเอาไว้นะครับธุรกิจต่างๆทำนายว่าจะส่งผลดีค้าขายดี มีการเงินเข้ามาหลายทิศหลายทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการเงินที่มาจากธุรกิจการเงินที่มาจากการค้าขายการเงินที่มาจากงานที่ได้เงินพิเศษนะครับ นะฮะ การเงินที่มาจากลาภลอยโชคใหญ่นะครับทำนายว่าจะเข้ามาทุกทิศทุกทางนะครับแบบนี้นะฮะดวงการเงินถือว่าดีมีเกณฑ์การเงินเข้ามาเยอะนะครับอาจจะมีโชคลาภลาภลอยทรัพย์ใหญ่มาให้ท่านได้ปลดหนี้ปลดสินได้นะครับดวงการเงินต่างๆนะครับ จะดีขึ้นเป็นอย่างมากนะครับนะจะเห็นได้ชัดเลยว่าการเงินจะเริ่มดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินนะครับแบบเห็นได้ชัดนะฮะ ดวงสุดยอดโชคลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับไม่แน่นะครับชาวราศีธนูนะครับท่านจะได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่อาจจะได้โชคลาภแบบ ก้อนใหญ่ๆที่แบบท่านอาจจะ ไม่คาดคิดมาก่อนก็เป็นได้นะครับนะ ทำนายว่าท่านจะมีเกณฑ์การได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่อย่างที่เคยคาดหวังเอาไว้นะครับนะฮะ ไม่แน่นะครับท่านอาจจะได้โชคใหญ่นะอาจจะได้เป็นเศรษฐีเงินล้านอาจจะได้เป็นเศรษฐีเงินหลัก10ล้านก็เป็นได้นะครับจะได้โชคใหญ่อาจจะได้รางวัลที่1ก็เป็นได้นะครับนะโชคลาภนะครับมาจากเรื่องของยานพาหนะนะวันนี้ไพ่บอกมาแบบนี้นะครับก็ ไปดูเอาแล้วกันนะครับนะชาวราศีธนูนะครับ สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตาโชคลาภการเงินให้กับชาวราศีธนูในช่วงวันที่1 ถึง 15 ธันวาคม 2567 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดวงโชคลาภการเงินของชาวราศีธนู จะเป็นอย่างไรกันบ้างท่านจะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะหรือไม่ท่านจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตกันหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาวราศีธนูนะครับวันนี้อาจารย์เปิดไพ่มานะครับก็มีไพ่ที่เด่นในเรื่องของโชคลาภการเงินนะครับขึ้นมา หลายใบเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูกันที่ไพ่ ที่เด่นเรื่องของการเงินใบแรกกันนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับเรื่องของการเงินนะครับวันนี้ขึ้นไพ่ เด็กถือถ้วยนะครับหรือว่า Page of Cups นะครับ Page of Cups นะครับหมายถึง คิดอะไร ก็มีเกณฑ์จะได้ตามนั้นนะครับถ้าชาวราศีธนูนั้นนะครับมีลางสังหรณ์นะครับในเรื่องของการเงินโชคลาภนะครับเช่น ถ้าท่านคิดว่า ท่านจะต้องได้เงินก้อนนี้แน่ๆเลยก็อาจจะได้ตามที่คิดนะครับหรือถ้าเกิดท่านใดนะครับที่จะไปลงทุนทำอะไรและคิดว่าการลงทุนครั้งนี้นะครับจะต้องประสบความสำเร็จแน่ๆท่านในใจคิดแบบนี้ก็อาจจะประสบความสำเร็จตามที่ท่านคิดได้โดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภนะครับโดยเฉพาะเรื่องของลาภลอย นะฮะท่านจะมีลางสังหรณ์ดีนะครับลางสังหรณ์ของท่านเนี่ยก็จะ นำพาท่านเนี่ย ได้โชคลาภการเงินนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะ ไปมีผลกับธุรกิจการค้าด้วยนะครับถ้าท่านมีเซนส์ดีนะครับมีความคิดที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินต่างๆที่ดีนะฮะทำนายว่ามีเกณฑ์ที่จะเป็นตามนั้นนะครับการค้าการขายทำนายว่าดีการเงินเข้าดีเป็นไปได้อย่างที่คิดนะครับนะเรื่องของโชคลาภนะครับก็จะเป็นโชคลาภที่อาจจะเข้ามาหลายทางด้วยนะครับเพราะวันนี้นะครับไพ่ ที่ทับกลางตัวเลยนะครับเป็นไพ่8ไม้เท้านะครับ ไพ่8ไม้เท้านะครับหมายถึง งานหลายด้าน การเงินที่เข้าหลายทางนะครับ ก็ทำนายว่าชาวราศีธนูนะครับท่านก็อาจจะได้ทั้งเรื่องการเงินจากธุรกิจได้เรื่องการเงินจากการงานนะครับได้เรื่องการเงินจากโชคลาภแบบมาแบบพร้อมๆกันได้นะอันนี้คือความหมายที่ดีมากๆเลยนะครับโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่เนี่ยอาจจะแบบมาได้หลายทางเลยนะครับนะทำธุรกิจก็มีเกณฑ์ได้การเงินก้อนใหญ่นะครับทำการค้าก็ได้การเงินก้อนใหญ่โชคลาภลาภลอยก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่ด้วยนะครับใครที่ ทำงานประจำนะครับทำนายว่า ท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและก็อาจจะได้เงินเดือนขึ้นเยอะตามไปด้วยนะครับ คนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับนะระดับเป็นแบบเจ้าของโรงงานนะครับเจ้าของกิจการนะครับที่มีลูกน้องเยอะๆอันนี้ทำนายว่าดีนะครับการเงินจะเข้ามาดีนะครับนะก็จะมีออเดอร์หลั่งไหลเข้ามานะครับนะเรียกว่า ทำกันแทบไม่ทันเลยทีเดียวนะครับนะไพ่แปดไม้เท้าขึ้นแบบนี้นะครับนะฮะ ดวงของชาวราศีธนูนะครับท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ทำอาชีพใหม่ๆเพิ่มเติมนะฮะถ้ามีแปดไม้เท้าขึ้นนะ ท่านจะได้ทำงานหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะครับธุรกิจ ก็อาจจะมีแตกแขนงออกไปนะครับเป็น ธุรกิจที่1ธุรกิจที่2ธุรกิจที่3อะไรแบบนี้นะครับมีการขยายเพิ่มเติมสาขานะฮะ แล้วก็คนที่ทำงานประจำนะครับถ้าแบบนี้ขึ้นเนี่ยถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นเนี่ยเรียกว่าอาจจะมีการที่ได้ไปทำงาน แทนคนอื่นนะครับที่เป็นตำแหน่งที่โตขึ้นกว่าเดิมนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับนะไพ่แปดไม้เท้า ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ The Chariot นะครับไพ่ The Chariot นะครับหมายถึงการเดินทางนะครับหมายถึงงานต่างประเทศ นะฮะหมายถึงงานที่เกี่ยวกับยานพาหนะนะครับการขับรถนะครับไม่ว่าจะเป็นการขับรถที่ขนส่งกับคนขนส่งของต่างๆนะครับหรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับการขายรถนะครับนะการให้เช่ารถนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับรถนะครับทำนายว่าการเงินดีนะด้านต่างประเทศนี่เด่นมากเลยนะครับนะต่างประเทศนี่ถือว่า มีดวงที่แบบอาจจะได้ไปต่างประเทศหรือใครที่วางแผนที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะครับทำนายว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าอะไรเพราะวันนี้นะครับมีไพ่2ไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะครับไพ่2ไม้เท้าครับหมายถึงงานต่างประเทศนะครับนะงานที่ เกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกนะครับนะ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะครับนะหรือว่าอยู่ใน วงโคจรหรือว่าในสังคมต่างประเทศทำนายว่าการเงินดีนะครับการไปทำวีซ่าทำนายว่าจะผ่านนะครับนะฮะ มีไพ่3ไม้เท้าขึ้นด้วยนะครับอันนี้ชัดเจนมากเลยนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงในงาน นะครับ3ไม้เท้านะครับ หมายถึงท่านมีเกณฑ์ที่จะอาจจะมีคนมาชักชวนไปร่วมงานด้วยนะครับนะท่านก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังไกลนะครับในเรื่องการงานของท่านนะครับก็จะมีคนมาชักชวนมาร่วม มาชวนไปร่วมทำงานด้วยนะครับหรือว่าอาจจะมีคนมาชวนไปร่วมธุรกิจด้วยนะครับนะฮะ ก็ถือว่าเป็นดวงการงานที่ดีนะครับแบบนี้ ท่านจะไปเจอสังคมใหม่ๆงานใหม่ๆนะครับชาวราศีธนูซึ่งก็จะมีการเงินการทองเข้ามาเยอะนะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ Temperance นะครับหรือว่าคนเทน้ำกลับไปกลับมานะครับอันนี้เนี่ยเรียกว่าถ้าชาวราศีธนูนะครับ ทำงานที่ทางไกลทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะใครที่จะโยกย้ายนะครับที่คิดจะโยกย้ายจากที่เดิมนะครับเช่นสมมุติท่านทำงานต่างจังหวัดนะครับและอยากจะ ย้ายไปที่ภูมิลำเนาเดิมอะไรอย่างเงี้ยท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้ย้ายนะครับนะฮะ หรือว่าใครที่คิดที่จะย้ายงานไปไกลๆเนี่ยทำนายว่าจะได้ย้ายไปต่างจังหวัดอะไรแบบนี้นะครับถือว่ามีเกณฑ์จะได้ย้ายนะครับ ถ้าไพ่ Temperance ขึ้นนะครับหมายถึง ชีวิตความเป็นอยู่นะครับมีเกณฑ์จะดีขึ้น นะฮะจากไม่มีก็กลายเป็นมีนะครับนะการเงินทองต่างๆก็ถือว่าดีนะครับงานที่เกี่ยวกับน้ำ นะครับงานที่เกี่ยวกับน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำใช้น้ำดื่มน้ำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับน้ำนะครับถือว่าการเงินดีเลยนะครับนะ ใครที่จะไปดูทำเลการค้าที่ต่างจังหวัดต่างประเทศไปเปิดธุรกิจต่างจังหวัดต่างประเทศทำนายว่าการเงินดีนะครับนะ อันนี้ถือว่าเป็นดวงที่จากร้ายไปสู่ดีนะครับ Temperance นะครับนะ แล้วก็ถ้าเกิดท่านใดนะครับที่เป็นฟรีแลนซ์นะครับนะประเภทแบบ ไปทำงานต่างจังหวัดแล้วกลับมาอะไรแบบนี้ท่านจะมีงานประเภทนี้นะครับการขับรถทางไกลถือว่าการเงินดีนะครับ การขนส่งต่างๆถือว่าการเงินดีเลย ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับคือไพ่ Justice นะครับนะไพ่ Justice นะครับนะหมายถึงงานด้านการออกแบบ งานด้านการก่อสร้างสถาปัตยกรรมต่างๆนะครับนะการรับเหมานะครับตกแต่งงานด้านก่อสร้างทำนายว่าการเงินดีนะครับงานด้านที่เกี่ยวกับเอกสารนะครับบัญชีนะงานด้านที่เกี่ยวกับความละเอียดละออนะครับทำนายว่าการเงินดีมีเกณฑ์ได้ตำแหน่งงานที่สูงขึ้นนะครับการเงินก็จะเยอะขึ้นตามไปด้วยงานที่เกี่ยวกับการบริหารราชการต่างๆนะครับทำนายว่า จะมีความก้าวหน้าในงานนะครับนะได้ไปสู่ตำแหน่งที่ใหญ่โตขึ้นและมีอำนาจมากขึ้นกว่าเดิมนะครับงานด้านแม่บ้านก็ถือว่าดีด้วย นะอันนี้ก็ถือว่า ท่านก็จะ มีงานเข้ามาไม่ขาดนะครับมีทิปดีถ้าเป็นแม่บ้านนะหรือถ้าใครทำธุรกิจที่เกี่ยวกับจัดหาแม่บ้านก็ทำนายว่าการเงินท่านจะดีนะครับนะงานด้านกฎหมายก็ถือว่าดีนะครับนะอันนี้ไพ่ justice ขึ้นนะครับนะ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับวันนี้เป็นไพ่ Judgment นะครับไพ่พิพากษา ตรงนี้นะครับถ้าชาวราศีธนูเนี่ยท่านมีหนี้มีสินใดๆอยู่นะครับทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะหมดหนี้มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภทรัพย์ใหญ่นะครับนะมีเกณฑ์ได้โชคใหญ่มาปลดหนี้ปลดสินนะครับนะทำให้การเงินท่านลอยตัวมากขึ้นนะครับงานที่เกี่ยวกับการพูดงานต้องไปสั่งคนนะครับทำนายว่าการเงินดีนะงานที่เกี่ยวกับ ความเย็นนะครับนะหรือว่าอะไรที่มันเป็นกลุ่มควันเช่นถ้าเกิดท่าน ที่เกิดในราศีธนูนะครับทำเรื่องของอาหารก็จะเป็นประเภทแบบพวกปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยการเงินดีนะครับนะ ไก่ย่างหมูหันอะไรเงี้ยนะครับทำนายว่าการเงินดีนะครับนะชาบูหมูกระทะต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับงานที่เกี่ยวกับพวกกลุ่มควันต่างๆนะการเงินดีเลยนะครับ แต่ที่แน่ๆเลยนะครับไพ่แบบนี้ขึ้นเนี่ยถือว่ามีดวงที่จะหลุดหนี้สินที่มีอยู่ทำนายว่าจะหมดนะครับนะแบบนี้นะแสดงว่าท่านที่เกิดราศีธนูนะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ทรัพย์โชคใหญ่ อาจจะได้โชคที่เป็นแบบหลักแสนนะครับหลักล้านหลักสิบล้านมาปลดหนี้ปลดสินก็เป็นได้นะครับชาวราศีธนูนะครับ ชาวราศีธนูนะครับท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ตกแต่งบ้านใหม่ด้วยนะครับนะฮะมีการปลูกสร้างมีการตกแต่งบ้านใหม่ต่อเติมบ้านใหม่ต่อเติม ร้านค้าธุรกิจใหม่นะครับนะใครที่ทำธุรกิจนะครับและจะอยากได้ลูกน้องบริวารทำนายว่าท่านก็จะมีลูกน้องบริวารเข้ามานะครับ ดวงชาวราศีธนูนะครับเป็นดวงที่ ถ้าท่านได้ลงมือทำอะไรแล้วนะครับ มันจะประสบความสำเร็จนะครับนะสิ่งที่ท่านตั้งใจ สิ่งที่ท่านคิดเอาไว้นะครับลงมือทำอันนี้มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงมากเลยนะครับนะชาวราศีธนูนะครับใครที่จะไปสอบสมัครงานนะครับจะย้ายงานทำนายว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จสูงเลยนะครับนะฮะ เรามาดูกันที่ข้อเสียในเรื่องการเงินของชาว ราศีธนูกันบ้างนะครับ ชาวราศีธนูนะครับในเรื่องของข้อเสียเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ การที่อาจจะ มีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับนะท่านมีการเงินเข้ามาเยอะก็จริงแต่ท่านก็จะมีค่าใช้จ่ายเยอะไปด้วยนะครับในการดูแลบริวารนะครับในการดูแล ผู้ใหญ่ภายในบ้านนะครับนะได้มาก็มารับผิดชอบนะครับเรื่องของการเงินภายในบ้านต่างๆนะเหมือนเป็นเสาหลักในครอบครัวเลยนะครับชาวราศีธนูนะแต่ก็ท่านก็ผ่านไปได้ถึงมันจะมีอุปสรรคนะครับนะแต่การเงินท่านก็ไหลเข้ามาเยอะอยู่นะครับ นะฮะถือว่า ก็มีเงินมาใช้จ่าย นะฮะ อย่างที่บอกครับมีไพ่จัดเน้นขึ้นด้วยเนี่ยอย่างเงี้ย ท่านอาจจะทำงานเยอะหน่อยแต่ท่านก็ได้เงินเยอะนะครับอาจจะได้แบบโชคลาภลาภลอยเข้ามาปลดหนี้ปลดสินได้นะครับ ไพ่ราชินีถือถ้วยเขาเรียกว่า ถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นนะครับหมายถึงหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบไม่อาจหลีกหนีได้ ก็แสดงว่าเรื่องการเงินต่างๆนะครับ ชาวราศีธนูเนี่ยท่านก็อาจจะต้องแบกรับอะไรหลายๆอย่างรวมไปถึงการที่จะต้องไป support ญาติพี่น้องในเรื่องของการเงินหรืออาจจะมีเพื่อนนะครับนะเพื่อนสนิทอะไรต่างๆมาหยิบยืมเงินท่านได้นะครับและท่านก็อาจจะปฏิเสธไม่ออกอะไรแบบนี้นะครับ ท่านอาจจะมีเรื่องในการเสียเงินในการซ่อมแซมรถนะครับนะฮะ ซ่อมแซมรถต่างๆนะครับอันนี้ นะฮะ อาจจะมีเรื่องของการ บำรุงรักษานะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของระบบน้ำภายในบ้านนะครับเครื่องปั๊มน้ำ นะฮะเครื่องสูบน้ำระบบน้ำต่างๆนะอาจจะมีเรื่องเสียเงินในการซ่อมแซมสิ่งเหล่านี้นะครับนะแท้งน้ำอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับน้ำนะครับนะคือเรื่องกรองน้ำต่างๆอาจจะมีเรื่องเสียเงินในการซ่อมแซมได้นะครับ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับชาวราศีธนูเนี่ยถือว่าการเงินเข้ามาเยอะอยู่นะครับ ก็แน่นอนแล้วครับว่าได้เงินมาแล้วนะครับมันก็ต้องมีเรื่องให้ใช้นะครับธรรมชาตินะฮะ ก็ถือว่ามีเงินเข้ามาให้ใช้จ่ายให้รับผิดชอบนะครับชาวราศีธนูนะครับ สรุปนะครับดวงของชาว ราศีธนู ท่านมีเกณฑ์ได้ โชคลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับ ลางสังหรณ์ท่านจะดีนะครับคิดการใด นะครับจะลงทุนเรื่องของการเงินใดๆไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภลาภลอยทำนายว่าท่านมีเกณฑ์จะสมหวังโดยเฉพาะถ้าเกิดท่านคิดวางแผนเรื่องของการเงินก้อนใหญ่อะไรเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไม่ว่าจะเป็นโชคลาภลาภลอยต่างๆทำนายว่าท่านมีเกณฑ์จะสมหวังการเงินก้อนใหญ่ ที่ท่านคิดเอาไว้นะครับนะ ใครที่คาดหวังนะครับการเงินที่เป็นก้อนใหญ่ๆนะครับหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านท่านมีเกณฑ์ที่อยากจะได้ใครที่จะไปออกปากเรื่องการเงินต่างๆนะครับทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้นะครับการเงินที่เล็งเอาไว้นะครับธุรกิจต่างๆทำนายว่าจะส่งผลดีค้าขายดี มีการเงินเข้ามาหลายทิศหลายทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการเงินที่มาจากธุรกิจการเงินที่มาจากการค้าขายการเงินที่มาจากงานที่ได้เงินพิเศษนะครับ นะฮะ การเงินที่มาจากลาภลอยโชคใหญ่นะครับทำนายว่าจะเข้ามาทุกทิศทุกทางนะครับแบบนี้นะฮะดวงการเงินถือว่าดีมีเกณฑ์การเงินเข้ามาเยอะนะครับอาจจะมีโชคลาภลาภลอยทรัพย์ใหญ่มาให้ท่านได้ปลดหนี้ปลดสินได้นะครับดวงการเงินต่างๆนะครับ จะดีขึ้นเป็นอย่างมากนะครับนะจะเห็นได้ชัดเลยว่าการเงินจะเริ่มดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินนะครับแบบเห็นได้ชัดนะฮะ งานด้านต่างประเทศนะครับทำนายว่าการเงินดีมีเกณฑ์ได้ทำงานต่างประเทศนะครับนะงานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งทำนายว่าการเงินดีงานที่เกี่ยวกับการขับรถนะครับขับ รถรับจ้างงานที่เกี่ยวกับการได้เช่ารถอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับรถการขายรถนะครับนะการเดินทางที่เกี่ยวกับการบินทำนายว่าการเงินดีนะครับนะนำเข้าส่งออกต่างๆนะครับจากต่างประเทศทำนายว่าการเงินดีนะครับใครที่ทำงานในแวดวงในหมู่สังคมที่เป็นต่างประเทศเยอะๆนะครับหรือว่าเมืองที่มีต่างประเทศเยอะๆนะครับมีเมืองที่มีชาวต่างประเทศเยอะๆทำนายว่าการเงินดีนะครับนะ งานที่เกี่ยวกับกล้องวงจรปิดนะครับกล้องหน้ารถทำนายว่าการเงินดีนะครับอุปกรณ์ประดับยนต์ต่างๆนะครับงานด้านที่เกี่ยวกับการออกแบบสถาปัตยกรรมรับเหมาก่อสร้างนะครับงานด้านบัญชีนะครับงานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องความละเอียดละออนะครับงานแม่บ้านงานที่ต้องไปบริหารราชการต่างๆนะครับ ทำนายว่าการเงินดีมีเกณฑ์ได้ก้าวหน้านะครับในหน้าที่การงานนะครับนะใครนะครับที่จะย้ายงานไปดูงานใหม่ๆทำนายว่าท่านจะได้งานที่ท่านถูกใจการเงินดีนะครับนะใครที่จะไป ย้ายภูมิลำเนาไปดูทำเลใหม่ๆทำนายว่าการเงินดีนะครับนะฮะ ดวงสุดยอดโชคลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับไม่แน่นะครับชาวราศี ธนูนะครับท่านจะได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่อาจจะได้โชคลาภแบบ ก้อนใหญ่ๆที่แบบท่านอาจจะ ไม่คาดคิดมาก่อนก็เป็นได้นะครับนะ ทำนายว่าท่านจะมีเกณฑ์การได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่อย่างที่เคยคาดหวังเอาไว้นะครับนะฮะ ไม่แน่นะครับท่านอาจจะได้โชคใหญ่นะอาจจะได้เป็นเศรษฐีเงินล้านอาจจะได้เป็นเศรษฐีเงินหลักสิบล้านก็เป็นได้นะครับจะได้โชคใหญ่อาจจะได้รางวัลที่1ก็เป็นได้นะครับนะโชคลาภนะครับมาจากเรื่องของยานพาหนะนะวันนี้ไพ่บอกมาแบบนี้นะครับก็ ไปดูเอาแล้วกันนะครับนะชาวราศีธนูนะครับ อาจจะมีดวงได้ไปปลูกบ้านซื้อรถใหม่หลายๆอย่างครับถ้าดวงนี้ขึ้นนะครับถือว่าเป็นดวงที่ดีมากๆเลยนะครับชาว ราศีธนูนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะไหว้บูชาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาวราศีธนูนะครับไหว้ขอพรกับ พระพรหม ไหว้ขอพรกับพระนารายณ์ ไหว้ขอพรกับองค์พญานาคก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาวราศีธนูนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ๆกันทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ